โอ้ โอ้ยก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมเจสซี่สล็อตนะ
Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อน วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะ ก็มี เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีเพื่อนพี่ๆน้องๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลย ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้นะ <coughs> วันนี้ก็จะมาเล่นเกม ตลาดน้ำนั้นเพื่อนมาวันนี้จะปั้นทุน 1,450 บาทนะ วันนี้ก็ทุนมาหนาหน่อยเพื่อนใกล้จะสิ้นเดือนแล้วก็ จัดเลยแล้วกัน มาถึงก็ขออยู่ที่เบ็ด10เบ็ด20ก่อนแล้วกันมาสัก30หมุนไปเพื่อน สวยงามสวยงามมาแล้ว มาแล้วจ้ะดอกนี้สวยงามพระราม8ยังไง60 บาทสวย24 บาทต่อ10มาแล้วบอกเฮ้ยโอ้โห ดอกนี้ได้มา173 บาทนะเพื่อน ได้มา173 บาทนะ ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วไอ้เหี้ย ก็เพื่อนๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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 สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันบอกว่าอีกตัวหนึ่งจะเข้าหรือเปล่ายังไงโอ้โหไม่เข้าเอ้ยเกินไปหรือเปล่าไอ้เหี้ย โอ้โห เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มมุนธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้นะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลย แล้วก็จะมีสูตรในการเล่นของแต่ละเกมนั้นเพื่อน ดอกนี้ได้มา429 บาทนะเพื่อนมาแล้ว มันเริ่มมาแล้วนะจ๊ะ มันเริ่มมาแล้วนะจ๊ะเบ็ด20นะเพื่อน สวยงามยังไงต่อยังไงต่อล่ะเฮ้ยโอ้โห ไม่ combo เลยว่ะไม่ combo เลยว่ะวันนี้ฮัลโหล Hello my friend Hello my friend เธอมาทำให้ฉันรักเธอก่อน แค่อยากนอน10มาโอ้โหนี่แหละ4 บาทยังไงต่อสวยงาม36 บาทนะจ๊ะ มาแล้วโอ้ยวายติดนะดอกนี้วายคูณ3หรือเปล่า140 บาทโอ้ดอกนี้196 บาทเพื่อนๆโอ้ยังแรง มาอย่างแรงวายเต็มหน้าจอ ดอกนี้มา200 กว่าบาทนะ มาดีดอกนี้คอมโบยังโหดนะเพื่อน ได้มาเท่าไหร่819 บาทนะเป็นไงเล่าเบ็ด20นะเพื่อน ก็ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะน้องๆก็ อย่าใช้เงินให้แม่งหมดไปเลยจะสิ้นเดือนแล้วมา เอาหน่อยไหมโอ้ 1,500 เฮียไม่กล้าสู้นะเพื่อนมาปั่นเองเลยละกันขอเปิดเทอร์โบหน่อยละกันเพื่อนมาดิมาดิ สวยงาม10มาต่อสวยงามระบ้าแบลดยังไงต่อ ไม่มี combo เลยไม่มี combo เลยนะน้องๆน้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะแล้วก็อุ๊ยดอกนี้400 กว่าบาทเพื่อนๆโอ้ my god โอ้ได้มา528 บาทนะ ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำเด้อแล้วก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำไม่ได้หรือทำตามไปเด็ดขาดนะ ก็ตามนั้นนะน้องๆมาหน่อยไหมอ่ะเฮ้ยเงียบเกินไปหรือเปล่า เงียบเกินไปหรือเปล่ามาหน่อย ขอแบบปังๆอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ว้าวบ่อยเกิน Hello Hello my friend Hello my friend Oh shit Oh shit โอ้โหอีกตัวเดียวจะลงก็ไม่ลงเนาะ เกินปุยมุ้ยอ่ะสวยงาม40 บาทมาแล้วจ้ะ มาแล้วยังไงต่อ มาขอสัก50หมุนไปก่อนแล้วกันเพื่อนขอสัก50หมุนไปก่อนแล้วกันมาดีสวยงามยังไงล่ะโอ้โห10มาแล้วจ้ะ4 บาทคิวต่อหรือเปล่าช่องแรกสวยงาม16 บาทแล้วจ้ะมายังไงต่อคีต่อ18 บาทวาย2ตัวสวยงามพระราม8วายเหลืออีก1ตัวโอ้ดอกนี้72 บาทวายอีก2ตัวนะเพื่อนโอ้โห480 บาทเพื่อนโอ้อีก256 บาทเพื่อนโอ้ดอกนี้คือแบบว่าปังไม่ไหวเลยปังไม่ไหวเลยนะโอ้โหขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้ได้มา868 บาทนะเพื่อนกำไรจะ 3,000 แล้วจ้ะกำไรโอ้โหไม่มาว่ะเฮ้ยเฮ้ยโยเยเอโอ้โหมา36 บาทโอ้จะ 3,000 แล้วโอ้ยอีกร้อยเดียวอีกร้อยเดียวเหรอ มาหน่อยดีมาหน่อยเดียวเหรอสวยงามตอนนี้400 กว่าบาทโอ้ my god โอ้ยขึ้นหลัก 3,000 แล้วจ้าเอาทุนมาแค่ 1,450 บาทนะเพื่อนมาดิเมื่อกี้ปลาหมึกนะเพื่อน ปลาหมึกก็แพงอยู่นะเพื่อน เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะ เดี๋ยวจะทำตามกันให้นะแล้วก็ฝากกดไลค์โอ้ดอกนี้ได้มาอีก300กว่าบาทไวโอ้500กว่าบาทโอนเพื่อน โอ้แล้วดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่โอ้912 บาท โอ้กำไรตอนนี้มา 4,000 แล้วเพื่อนกำไรตอนนี้มา 4,000 แล้วยังไงต่อไหลรัวๆไหลรัวๆดิน้องๆโอ้โหสวยงามกระ โอ้ยหมายก็100กว่าบาทเพื่อนๆวาย2ตัวยังไงต่อ48 บาทนะเพื่อนๆโอ้ my god โอ้ my god 6 บาทแล้วใจยังไงต่อโอ้โหเคไม่เข้าช่องแรกนะจ๊ะดอกนี้ได้มา572 บาทนะ กำไรจะ5,000แล้วแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองเบ็ด20นะเพื่อนวันนี้ขอเล่นทุนหนักๆหน่อย จะสิ้นเดือนแล้วไม่ได้วันอยู่แล้วนะ โยเยเป๊ะไปโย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 เอ้ยโยโยโอ้โหเฮียไม่มาเลยไม่มาเลยว่ะเฮ้ยโย ซื้อดีไหมเพื่อนซื้อฟรีดีไหมโอ้โห20 บาทสวยงามพระรามเปียดยังไงต่อโอ้โหเจมาเลยจ้ะคิวต่อหรือเปล่าช่องแรกโอ้โหดอกนี้ได้มา24 บาทนะจ๊ะมาต่อดีดอกนี้59 บาทแล้วยังไงต่อโอ้โห4 บาทมาเลยจ้ะโอ้โหไหลรัวๆอย่างนี้โหถ้ามันมีคูณน่าจะดีมากโอ้โหมา129 บาทนะเพื่อน ไอ้เหี้ยคือแบบว่าอะไรครับเนี่ย คือแบบอะไรครับเนี่ยดอกนี้เนี่ย72 บาทยังไงต่อ ไม่มานะจ๊ะไม่มานะจ๊ะ มาหน่อยดิมาหน่อยดิ มาหน่อยเดี๋ยว ไม่เบาไม่บะไม่โบ๊ะบะเลยไม่โบ๊ะบะเคโอ้โหสวยงาม96 บาทนะจ๊ะชมพู่หรือเปล่าช่องแรกสวยงาม198 บาทยังไงต่อโอ้โห21 บาทนะเพื่อนดอกนี้สวยงามพระราม8โอ้เต็มหน้ากระดานเต็มหน้ากระดานไปเลยเพื่อนโอ้โห ดอกนี้ได้มา421 บาทนะเพื่อน ได้เรื่องอยู่วันนี้จะแตกเท่าไหร่มาดูกันเพื่อนมาขอปิดเทอร์โบก่อนแล้วกันขอปิดเทอร์โบหน่อยแล้วกันเพื่อนมา โอ้ my god โอ้ my god มาดิโอ้ย372 บาทเพื่อนโอ้ my god มันมาอีกแล้วโอ้โหปิดเทอร์โบดีปิดเทอร์โบดีมันมา combo แบบเรื่อยๆเลยเพื่อนโอ้โหแล้วดอกนี้ยังไงไอ้ถั่วเขียวมาหรือเปล่าไอ้นี่เขาเรียกว่ามะนาวหรือเปล่าเพื่อนโอ้ยปากมาแล้วยังไงต่อโอ้มะนาวไม่มานะจ๊ะโอ้ยโอ้ my god ดอกนี้ได้มา629 บาทนะเพื่อนกำไรตอนนี้มา 1,500 แล้ว ขอขึ้น bet หน่อยละกันเพื่อน มาเป็น bet 60ละกัน60สัก50หมุนไปขอสัก50หมุนไปเพื่อนมา ไม่ได้หวั่นอยู่เลยนะน้องไม่ได้หวั่นอยู่เลยนะ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนใครที่อยากไปดูเกมอะไรหรือสูตรอันไหนก็ย้อนไปดูใน คลิปผมได้นะ ย้อนหลังไปดูกันได้นะโอเคหรือเปล่าน้อง ก็ใครที่อยากสนใจเข้ากลุ่มนะไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะตอนนี้ก็ได้กำไรมา 4,600 กว่าบาทแล้วนะ มาสวยงาม6 บาทยังไงต่อโอ้โหมาคอมโบอย่างนี้200โอ้ไอ้เหี้ยรอเรือเป็นรอลิงเลยรอลิงเป็นรอเรือเอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยคือแบบว่าอะไรก็ไม่รู้12 บาทแล้วยังไงต่อมาหน่อย18 บาทวายอีก1ตัวมา195 บาท โอ้ my god ขอจิบน้ำหน่อยละกันเพื่อน จะ5,000แล้วนะ กำไรจะ5,000แล้วดอกนี้54 บาทอีกยังไงต่อโอ้โหมาจ้า120 บาทโอ้มา5,000แล้วกำไรมา5,000แล้วจ้าน้องๆได้อยู่นะได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องอยู่นะทำไมหรอทำไมหรอ โอ้ my god มาดิสวยงามนี่เป็นมะนาวหรือเปล่านะเพื่อนมะนาวโหไม่ได้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เจลมันจะเอ้ยตลาดน้ำนี่มันต้องพายเรือหรือเปล่าเพื่อน มันต้องร้องเพลงแจวหรือเปล่าแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเอ้ยแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเอ้ย โอ้ my god มาหน่อยก็ได้ มาหน่อยก็ได้เฮียเหลือ 4,400แล้วจาก 5,000 กว่าบาทฮัลโหลเฮ้ยเบ็ด60ที กูหวบเลยเหรอฮัลโหล เกินปุยมุ้ยอ่ะ เกินปุยหรือเปล่า เกินปุยมุ้ยดอกนี้ละ9 บาทยังไง ไม่มานะ ไม่มานะเดี๋ยวกูว่ากูต้องซื้อฟรีสปินแล้วซื้อแล้วกูไม่รู้ว่าจะแจกหรือไม่แจกนะ โอเคหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะแจกหรือไม่แจกนะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ สุดติ่งกระเด่งแมว96 บาทยังไงดอกนี้โอ้โหมันมาเลยจ้า100 กว่าบาทนะมาเอ้ยเข้าฟรีหรือเปล่าเข้าฟรีหรือเปล่ายังไงต่อยัง ไม่มานะ ไอ้เหี้ยเหลือ 3,900แล้วเพื่อนอะไรครับเนี่ยเฮ้ย500โอ้โหดอกนี้ปังๆไม่ไหวเลย540 บาทนะ ดอกสุดท้ายยังไงดอกสุดท้ายยังไงโอ้โหมาซื้อฟรีเลยโอ้ไม่ไหวนะเพื่อน ขออยู่ที่เบ็ดยี่แล้วกัน 1,500 1,500น้องว่าไงอ่ะทำไมหรอมาหน่อยโอ้โห4 ตัวเอง ไอ้เหี้ยคือแบบไม่ค่อยหวั่นเลย ไม่ค่อยหวั่นไม่ค่อยไหวเลยมาหน่อยดิน้องๆเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรไม่รู้ว่ามันมาจากไหนบางคนเขาก็เรียกว่า ตลาดน้ำบางคนเขาก็เรียกว่าตลาดน้ำบางคนเขาก็เรียกว่า โอ้เพลงไม่ร้องเลยเพื่อน โอ้ย โอ้ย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 ยังไงยังไงมีลุ้นนะฟรีในฟรีหรือเปล่าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเพื่อนๆโอ้โหไม่เข้าเอ้ย ไอ้เหี้ย ซื้อมา 1,500ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะเฮ้ยอย่างเงียบแล้วกันถ้าเกิดไม่คุ้มก็ขอทุนคืนแล้วกันอย่าดูดกูเลยอย่าดูดกูเลยกูเหลือ 2,900 แล้วเอาทุนมา 1,000 ฮะ450 บาทนะเพื่อน โอ้โอ้โอ้เงียบนะเหลือ3หมุนอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยเหลืออีก3หมุนไม่มาเลยเหรอโหล โอ้เสียนะ200กว่าบาทสวยงามโอ้โห ถึง500ก็ยังดีเฮียโอ้โหเสียกำไร เสียทุนไปเยอะมากเลยที่ซื้อมาเสียทุนไป 1,400 1,100 นะ โอ้โหไม่ไหวแล้วมาขอสัก30หมุนแล้วกันเพื่อนขอสัก30หมุนแล้วกัน โอ้มาแตะตั้งจุดนึงเรื่องไหนเรื่องเหลืองลงแล้ว เพื่อนๆเดี๋ยวผมว่าผม งั้นผมขอ เบ็ด70แล้วกัน ขอสัก 2-3 ที1มาแล้ว มันมาแล้ว2โอ้ย 2,100 กว่าบาทเพื่อนๆโอ้ my god โอ้ปังไม่ไหวเลยเบ็ด70เพื่อนๆเอาทุนเอากำไรคืนมาหน่อย 5,200 มาขอ2หมุน1แล้ว2แล้วยังไงโอ้โหมาขอเปิดเทอร์โบ อะไรมาดอกกูขอแบบปังๆรอบเดียวกูเลิกเลยกูขอแบบว่าได้ปังๆโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ารอบเดียวกูเลิกเลยนะโอ้โหนี่ไง77 บาทมาแล้วมะนาวโหมะนี่ห่าโอ้ยโอ้ยแล้วดอกนี้มะนาวโหดอกนี้ 7,600 กว่าบาทเพื่อนๆโอ้ย โอ้เลิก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 ดอกนี้แหละปังไม่ไหวเลยกำไรมา 13,000 แล้วเพื่อนอ้าวเอาทุนมาแค่ 1,450 บาทนะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มมนุษย์ธรรมแตกดีๆแบบผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้นะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้นะ จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็มีกลุ่ม บอก สูตรในการเล่นของแต่ละเกมด้วยเพื่อน วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเพื่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกรอบแล้วกัน ใครที่ สนใจเข้ากลุ่มมนุษย์ธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยหรือใครที่อยากลองเล่นอะไรก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ ใครที่สนใจแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ทักไปหาแอดมินเขาดูลองทักไปถามเขาดูนะเพื่อน ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะเพื่อนก็ขอตัวไปก่อนละกันเกมเนี้ยบ๊ายบายโฮ้ยได้กำไรมา 13,000 โอ้บ๊ายบาย